พี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวนำกัน 2 ทุ่มครึ่งแล้ว หัวก็สิได้กินข้าว มื้อนี้เมนู ซุปหยังก็
หน่อไม้ส้ม
ซุปหน่อไม้ส้ม บ่ได้เฮ็ดเอง <laughs> บ่ได้เฮ็ดเอง น้องสาวเฮ็ด นี่ มื้อนี้ให้เขาโชว์ฝีมือ พี่น้อง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ซุปหน่อไม้ส้ม ใส่งาพร้อม อันนี้ผักเกษตร หมากเกษตร ล่าวมาจากข้างแข้งฮั้ว <laughs> วังใดนี่ เอามาล้างนี่ เบิ่ง อัน เห็นมันงามหลาย ข่อยไปล่าวเอาข้างแข้งฮั้ว พี่น้อง อัน สะระแหน่ สะระแหน่ก็งามงาม อันผักขา สะระแหน่ ผักขา ผักอันชี หอมเปรย์พี่ ก็สิเอามากินกับอันซุปหน่อไม้ส้ม คึดอยาก มามามาพี่น้องกินนำกันพี่ กองข้าว กองข้าวน้อยมื้อนี้ กองข้าวน้อยขาแม่ข่อยหิวข้าว มามามากินนำกัน ข่อยโซโล่แล้วเด้ หิวข้าวคัก เอาข้าวสิบ่แห้งบัดนี้ เอากินเลยเฮา ซุปหน่อไม้ส้มเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ข่อยซิมเบิ่งก่อน มันว่ามันเฮ็ดแซ่บว่าซั่น ข่อยเลยสิซิมเบิ่ง มันแซ่บบ่ มันเป็นจั่งใด ตำใส่ถั่วพร้อมพี่น้อง ถั่วขั่ว ข่อยซิมคำใหญ่ๆเบิ่งก่อน พี่น้อง แซ่บๆ มันๆ พี่น้อง มันหมากถั่วดิน แซ่บอยู่ ผักเกษตร อันนี้มันต้องกินกับผักเกษตร มันต้องสิแซ่บ ผักเกษตรเขาก็กินเป็นทวนเลยเด้ มันจั่งแซ่บ เห็นไหม
เฮ็ดจั่งซี้สิ
ผักเกษตรแก่ดีดีพี่น้อง ว่าแก่ดีครับ บ่ได้กินซุปหน่อไม้ส้มเป็นสิเคิ่งปีแล้ว แซ่บๆ ตำใส่หมากถั่วดินมันดีครับ ใส่งาพร้อมหอมหอม เผ็ดๆ แหน่จักหน่อย หมากพริกผงใส่บัดนี้ มามามากินนำกันแซ่บหลาย 2 ทุ่มครึ่งแล้ว
รถมันหลาย
ไปเล่าเอาผักเกษตรข้างแข้งหัว รถก็แล่นวืนวันวืนวันอยากอายเขาก็อยากอายว่าอยากกิน บ่มีหมากเกษตรอันเห็นมันอันขี่รถผ่านแล้วมันอ่อนดีไร ก็เลยไปเอาตอนนั้น สองทุ่มครึ่งอยากอายคน <laughs> หมากเกษตรมันดีดีพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ไม่ได้กินโดนแล้ว ที่จริงกินกับยอดมันก็แซ่บได้ยอดกฐินน่ะ ยอดอ่อนหมากเกษตรน่ะ มันหังเหลียวบ่เห็นหงมันเดือกแล้ว ได้แต่หน่วยมันนี่ล่าวเอา กองเอา ย่านลวดน้ำปักกับพ้องกัน เข้ากันดีหลาย แกะมันบ่แซ่บมันต้องฮีดเอาหมากเกษตร มันจังแซ่บ โอ้เผ็ดอยู่เด้พี่น้องหมักพริกผงใส่หมักพริกผง ก็ กินกับสะระแหน่น้ำนี่สะระแหน่เข้ากัน หอมหินเลย
หอมงา งา
ตำใส่งาขัวงาใส่อัน เหลืองอ้อยห้อยไหม ตำใส่แบบโอ้เอาห้วยเลยบ่ได้ตำหอมครับ กินกับผักคะ บ่เคยกินกับผักคะดอกสิลองกินเบิ่งมันเข้ากันบ่บุ มันดีผักคะ กินเบิดบ่บุมันตักหลายโพด ถ้ากินข้าวเบิดกล่องข่อยก็บ่แม่นคนแล้วล่ะ <laughs> ข้าวกล่องใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
อืม
ชิมเบิ่งต้นหอมกันเข้ากันบ่ คือว่าสิเข้าอยู่นะ ต้นหอมคือหวานดีจ้ะ ข้าวก็มีแต่หมากหญ้าพี่น้องเอ้ยข้าวพายเฮ็ดเอง ย้ายอันซีมาให้ มีแต่หมากหญ้าเก็บออกพร้อม หมากเกษตรจ้ะ มันดี
อืม
เข้ากันดีดีพี่น้องเอ้ยเหม็นเหม็นใส่กันดี <laughs> ครับ ทั้งหมากเกษตรทั้งหมากขาเหม็นใส่กันคักเลยข่อย ผักขากับมัน
บ่ อยากคิดสภาพ
ผักเกษตรน้ำกับเข้ากันพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ซื้อมันเดือกแล้วผักเกษตรน้ำก็แซ่บยอดอ่อนๆมัน หิวข้าว3 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มกว่า40แล้ว ใส่ซิมัน ผักซีก่อน ผักหอมป้อม มันสิเครียดเนี่ยข่อยบ่กินมัน ข่อยกินแต่หมากเกษตร หยุดบ่ได้เลยบัดนี้มัน ปาดอัน หน่อไม้ส้มเฮ็ดเอา เอาหน่อไม้ไผ่มา ปานเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ใส่น้ำเข้ามาพี่น้องอ่อนดีดี หยุดบ่ได้เลยมันครับ กินบ่เบิดไข่ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่ง
เอาไม่ก็ได้ตัว
ดกดก มันอยู่ในป่าคนบ่เห็นมัน เขาคือใหญ่วะ เขาก็มาบางคำนี่เด้พี่น้องอ่อนดีดี มาชั่วโมงครึ่งนึงแป๊บเดียว แหงยานมันบ่ อ่อนอยู่ ครับพี่น้องสวนใหญ่งามดีได้
อืมอันนี้
หน่วยใหญ่อ่ะ สวนใหญ่งามดีหลายกันยังวะ ก็ย้อนคนมาไปเห็น ไหนก็เต็มดีหลายมันแก่
อืมรสชาติ อืม อืมมันกินกับเนี่ยกำลังแซ่บ
น้ำดีหลายพี่น้องนะ กินไปกินมากินข้าวเหนียวมันอิ่มไหม เริ่มอืดแล้ว
กำลังแซ่บ
อ่อนก่อน
บ้าผักเกษตรกำลังเป็นนมกำลังหวาน
อ่อนก่อนพี่น้อง เบิ่งข่อยเอาออกจากบางนี้คันมันจีบข่อย แซ่บมากเกษตรได้บัดนี้ใครหยุดบ่ได้แล้ว มันดีครับ เหม็นใจกับผักคะ ก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง กินไปกินมาก็ได้ คือว่าหิวข้าว คือกินได้บ่หลายปานใดวะ หลายเติบแล้วล่ะ เอาเบิดเครื่องกล่อง เห็นหมากเกษตรอีกก่อน แก่ดีครับ ข้อยซื้ออันข้าวเหนียวมะม่วงมาพร้อมพี่น้อง ข้อยอยากกินขนมหวาน ข้อยก็สิใส่ข้าวเหนียวมะม่วงอีกบัดทีนี้ ข้อยกินข้าวส่ำนี้ล่ะ มันสิอิ่มโพด มันสิกินบ่ได้ ใส่ข้าวเหนียวมะม่วงจักหน่อยกัน หมากเกษตรข้อยก็หยุดบ่ได้ ข้อยกินจักหน่อยกันนะ <laughs> พอก่อนพี่น้อง ข้อยคือมันออกก่อน ข้อยคืออันเปียกมันออกก่อน ข้อยซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมา ข้อยอยากจะสองกล่อง กินกล่องเดียว อีกกล่องหนึ่งเอาไว้ เอาคนละกล่อง เอาซ้อนมาให้แหน่ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงพี่น้องเอ้ย ใบเตย ข้าวเหนียวใบเตย ข้าวเหนียวธรรมชาติ อันนี้ข้าวเหนียวดอกอัญชันพี่น้องกับบักม่วง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ อันนี้กะทิ ข่อยกัดเลยข่อยกัดดากมันเลย กะทิข้นดีดี กะทิข้นดีดีเฮ็ดเอเล่อยู่เบิ่ง อันกล้องมันเป็นหยังจังขาวๆมันเหลียวบ่เห็นเนาะ ข่อยกินก่อนเด้อข่อยหิว ข่อยกินก่อน <laughs> มันบ่อดบ่ทนเลยน้องนี่ กินข้าวอยู่ก็ได้ข่อยสั่ง <laughs> เอามาแล้วก็ตลก อยากสับบักกอกมันดิ <laughs> ข่อยกินก่อน ข่อยสั่งน้องข่อย นิสัยบ่ดีครับ ข่อยอยากถีบมัน มันหนีไปแล้ว เป็นผู้หญิงผู้หญิง อึ่งห้องพี่น้อง <laughs> พอมาละศูนย์ กินก่อน ข้าวเหนียวมะม่วง แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ป๊าดตอนแรกว่ามันสิบ่อิ่มอิ่มอิ่มนี่บัดนี้ กินให้มันเบิดเลยหมากม่วงหวานหวาน น้ำดอกไม้ เมื่อใดลงบ่ได้ลงคลิปข่อยกันนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย อยากมาเว้าน้ำพี่น้ำน้อง ถ้าเมื่อใดบ่ได้ลงคลิปนอนบ่หลับ ต้องลง <laughs> ข่อยคือยาเสพติดนี่แหละ มันเป็นกิจวัตรประจำวันมันต้องลงไหม เมื่อใดบ่ได้ลงนอนบ่หลับ สิเบิดหลับพี่น้อง แซ่บครับ มะม่วงยังหวานเลย เบิดหรอกข่อยนำเบิดหรอก
ฝนสิตก
มากับพ่อหมามาก่อแข้งก่อขาอยู่เนี่ย มันอยากกินซุปหน่อไม้ส้มนำข่อยเบิ่งข่อยสิเอาให้มันเบิ่งเนี่ยอยากกินซุปหน่อไม้ส้มนำกูสิป้อนมันจะคำนี่แหละกินบ่ข้าวเหนียวนี่ ว่าคันถ้าเอาใส่กล้องแล้วเป็นพ่อว่อรถ ไปไปลงไป อิ่มแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อปฏิญญาพาเพลินมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะอิ่มแล้วข่อย ขอตัวแล้ว ฝากนำเด้อพี่น้อง Patinya พาเพลินครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันมื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นยังพ้อกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย